สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับฟ้าใหม่เรามาฟังเรื่องดีๆกันดีกว่านะคะที่ วันนี้นะคะที่รัฐบาลได้แถลงออกมานะคะสำหรับเงินมาตรการเยียวยานะคะ ห้าพัน บาทนะคะว่าใครที่มีสิทธิ์จะได้เงินนี้นะคะเป็นแรงงานนะคะเป็นลูกลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะคะคืออันนี้คือหลักๆเลยก็คือคนที่มีสิทธิ์จะได้นะเช่น ถูกเลิกจ้าง โดนลดเวลาการทำงานนะคะส่งผลต่อรายได้ของคุณเองนะคะโดนลดเงินเดือน แล้วก็สถานประกอบการถูกสั่งปิดนะคะถูกปิดนะคะเพราะว่าโควิดทำพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถูกสั่งปิดนะคะเงินเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน เนี่ยเน้นสำหรับคนที่มีผลกระทบ จากโรคโควิด สิบเก้า จริง จริงๆนะคะคือจริงๆแล้วหลายคนก็อยากจะทราบว่าอ้าวแล้วเกษตรกรล่ะเกษตรกรนี่คือคือมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะฟ้าใหม่จะเห็นที่เอ่อเขาแถลงนะคะบอกว่า ไม่ได้ห้ามนะคะไม่มีการห้ามในกลุ่มใดๆนะคะว่าคนไหนกลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้นะคะไม่ไม่ได้ห้ามนะคะถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างที่ได้พูดมาเมื่อกี้นะก็ก็ได้รับนะคะทุกคนก็จะได้รับเงินนี้นะคะก็คือแรงงานเป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวนะคะเป็นลูกจ้าง ทำอาชีพประกอบอาชีพอิสระนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือจะต้องไม่อยู่ในระบบของประกันสังคมนะคะทำไมถึงจะต้องไม่อยู่ในระบบของประกันสังคมเพราะว่าคนที่มีประกันสังคมอยู่แล้วนะคะประกันสังคมก็มีมีมาตรการเยียวยาเหมือนกันก็คือมีมาตรการที่จะช่วยเหลือเงินเอ่อกับคนที่ เอ่ออยู่ในระบบของประกันสังคมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวคนที่มีประกันสังคมอยู่แล้วก็คือจะไม่อยู่ในคุณสมบัติของคนที่จะได้รับเงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน นั้นตรงนี้นะคะหลายคนก็ถามมาว่าอ้าว แล้ว คนที่คนที่ได้ได้บัตรประชารัฐอะเขามีสวัสดิการของประชารัฐอะเขาจะได้รับไหมนะคะวันนี้นะคะเท่าที่ฟ้าใหม่ฟังมานะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะบอกว่าอันนี้คือคุณจะได้รับหรือว่าไม่นะคะแต่เท่าที่ฟังคร่าวๆนะคะจากที่หลายๆแหล่งเนาะที่เขาพูดกันฟ้าใหม่คิดว่า เงินสวัสดิคนที่ได้รับเงินสวัสดิการของประชารัฐนี่ไม่น่าจะได้รับนะคะเพราะว่าบัตรประชารัฐเนี่ยมันเป็นบัตรของคนจนเนาะคือเขาให้กับคนที่มีงานทำหรือไม่มีงานทำอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนของ ห้าพัน เนี่ยมันเป็นเงินที่เอ่อเยียวยากับคนที่คนมีงานทำอ่ะคนมีเงินเดือนอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มีประกันสังคมเป็นคนใช้แรงงานเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยที่มีผลกระทบต่อจากโควิดอย่างเงี้ยเขาถูกเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ยลดเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ทางบริษัทก็มีผลกระทบจากโควิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่มีอาชีพอิสระอะไรอย่างงี้เนาะคนที่ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาค้าขายไม่ได้เพราะว่าโรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็คืออะไรพวกเนี้ยนะคะก็คือน่าจะเป็นคนกลุ่มนี้มากกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับคนที่ มีบัตรประชารัฐนะคะ คิดว่าบัตรประชารัฐ เราจะต้องฟังอีกทีหนึ่งว่าเขาจะแถลงยังไง แต่สำหรับฟ้าใหม่ในความคิดของฟ้าใหม่ฟ้าใหม่คิดว่า เท่าที่ฟังมาหลายๆหลายๆข้อมูลเนาะคิดว่าไม่น่าจะได้นะคะสำหรับบัตรประชารัฐนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีคุณสมบัติในข้อนี้นะคะ ในในตรงที่เขาเอาคุณสมบัติที่เขาให้มานะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ แล้วเราจะไปลงทะเบียนได้ที่ไหนล่ะ เราจะไปลงทะเบียนที่ธนาคารเหรอ อุ้ยไปธนาคารเสี่ยงอีกอะแบบโควิดอะไปธนาคารไปยืนต่อแถวว่า คือแบบว่ามันเว้นระยะห่างก็ไม่ได้ไงธนาคารมันก็แค่นั้นอาจจะต่อแถว คนมันต้องไปเป็นหมื่นเป็นพันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารค่ะ เพราะว่าวันนี้ ทางรัฐบาลเขาแถลงออกมาแล้วว่าไม่ต้องไปนะคะ ธนาคารนะเพราะว่าการลงทะเบียนเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยใน ดับเบิลยู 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 นะคะ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นี่นะคะ เราไม่ทิ้งกันคำว่าเราไม่ทิ้งพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ คนที่บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วทำยังไงอะภาษาอังกฤษก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์เป็นภาษาภาษาไทยเลยนะคะ ว่าเราไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เออตัวเองรู้สึกว่าอ้าวโทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็นอะที่ผ่านมาก็ใช้โทรศัพท์แต่โทรเข้าโทรออกอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งก็ดู Facebook บ้างเป็นแค่นั้นแหละ แต่จะให้จะให้เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ไปกรอกอะไรพวกเนี้ยทำไม่เป็นอ่ะทำยังไงดีไม่เป็นไรนะคะ ใครมีลูกมีหลานก็ให้ลูกหลานตัวเองช่วยนะคะ ก็คือใครก็ได้ค่ะกรอกให้ได้นะคะ แต่ว่าข้อมูลนั้นมันจะต้องเป็นข้อมูลของเรานะคะ และเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยค่ะเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็คือวันนี้นะคะนับตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เห็นไหมล่ะคะ หกโมงเย็นเป็นต้นไป แสดงว่า หกโมงเย็นธนาคารก็ปิดแล้วนะคะ เราไปไม่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ และเชื่อไหมล่ะคะ ไม่ต้องกลัวนะ หกโมงเย็น อ้าว แล้วก็เกิดถ้าเราลงไม่ทันล่ะ เราจะทำยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์นี้เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่มีการปิดเว็บไซต์นะคะ เขาจะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เราสามารถที่จะลงได้เลยนะคะ วันนี้ลงไม่ทันก็พรุ่งนี้ก็ลงอีกอีกได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้นะคะ ตามหมายเลขนี้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะคะ โทรไปสอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียน เกี่ยวกับเรื่องการมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทนี้นะคะ สามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ ตามหมายเลขนี้เลยนะคะ และสำหรับบัญชีเนี่ย เราจะต้องไปเปิดใหม่ไหม เราจะทำยังไงธนาคารอะไรล่ะ จะต้องเป็นธนาคารกรุงไทยอย่างเดียวเลย กรุงไทยอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่นะคะ ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะคะ ถ้าคุณมีบัญชีธนาคารอะไรอยู่แล้วนะคะ เอาธนาคารบัญชีนั้นไปเลยค่ะ ธนาคารทุกธนาคารรองรับหมดนะคะ เขาสามารถที่เขาจะจ่ายเงินให้กับทุกธนาคารเลยนะคะ แล้วเวลาลงทะเบียนเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวลงทะเบียนยังไงบ้างแล้วเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย แน่นอนอยู่แล้วบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนของของตัวเองนะคะ จะต้องเป็นบัตรประชาชน เพราะว่าคนที่จะได้รับมาตรการเอ่อเงินเยียวยานี้นะคะ จะต้องเป็นคนไทยนะคะ สอง เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จริงนะคะ เบอร์โทรศัพท์จริงๆนะคะ เพราะว่าเมื่อเราลงทะเบียนเราใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วเขาก็จะส่งรหัสอะไรประมาณนี้นะคะ มาทางโทรศัพท์ของเรานะคะ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ของเราเองนะคะ ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อไม่ได้ก็เราจะไม่ได้รับรหัสนั้น แล้วก็การลงทะเบียนของเราก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ สามารถเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราได้ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ของญาติพี่น้องคนใกล้ชิดสนิทที่สุดอะค่ะ ที่สนิทมากๆอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้สามนะคะ ก็คือเราจะต้องเราจะต้องคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราจะรับเงินโอนเนี่ยนะคะช่องทางไหนนะคะ สามารถเลือกได้สองช่องทางนะคะ ทางธนาคารหรือว่าทางพร้อมเพย์นะคะสี่ก็คือเราจะต้องใส่ข้อมูลการทำงานของเราลงไปนะคะ เราจะต้องตอบข้อมูลนะคะ ว่าเราได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆนะคะ แล้วพอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วอ่ะเราทำการเสร็จแล้วแล้วเงินมันจะได้เมื่อไหร่ล่ะ ถ้าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เงินเนี่ยนะคะ ถ้าทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกอย่างเป็นไปได้เรียบง่าย ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ เงินเราจะได้รับหลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ เจ็ดวันทำการนะคะก็และบางคนก็คิดว่าอ้าวก็ต้องรีบลงสิใช่ไหมเพราะว่ามีเราได้ยินมาว่าเขากำหนดสามล้านคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบนะคะ เราลงไปค่ะ วันนี้ลงไม่ได้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลงไม่ได้ก็มะรืนนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เขาได้แถลงมาแล้วนะคะ ว่าในตรงส่วนนี้นะคะ ว่าสามล้านคนนี่นะคะ ยังไม่ได้จำกัดจำนวนนะคะ เพราะตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ และเงินนะคะที่จะได้รับนี่นะคะ เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ สามเดือนนะคะ มันไม่ใช่แค่เดือนเดียวนะคะ จะได้รับ สาม เดือนต่อเนื่องเลยนะคะ ก็คือเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ สามเดือนนี้นะคะ เราก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ เป็นเงินช่วยเหลือนะคะ จากที่รัฐบาลทำมาตรการออกมาก็คือมาตรการเยียวยานะคะ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะหายไขข้อข้องใจนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์นะคะ อย่าลืมแชร์ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของฟ้าใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในในการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้เงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ